เธอทำให้ในวันนี้ perfect
กินกินเลยกินเลย
หมด
เลยหมดหมดแก้ว
หมดแก้ว
หมดหมดแก้วหมดแก้วเลยหมดแก้วหมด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 โอ้ย
เล่นอะไรกันอยู่ไม่รู้ แต่ตาเนี้ยดื่มให้ ไปหมดแก้วไปหมดแก้วหมดแก้วเอาไปเลย เหล้าลันนี่แม่งเปรี้ยว
นี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเยอะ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 
มึงต้องมีกำไรสายรหัส
ไอ้ ได้เลยกาไป เฮ้ย บ้าเลย
สามคนหน้ากัน
ช่วยด้วย
พัดจ้าวันนี้เป็นไงบ้าง
วันนี้ก็โอเคก็ดีครับ
อันนี้เป็นคิวสุดท้ายแล้วนะฮะของบางออน
จริงเหรอ
ใช่
ซีนปิดอ่ะ เราไม่ได้ไปปิดที่บางออนเหรอ
ซีนปิดเดี๋ยวพี่
เนี่ยไม่ยอมอ่านบทเนี่ยพี่รู้หมดเลยว่าอ่ะปิดที่ไหน
เขาไปปิดกันที่ต่างจังหวัด
จังหวัดที่ไหนล่ะ
นี่นะครับไม่อ่านบทนะครับ
เขาไม่ปิดเขาใหญ่แต่เขาปิดอีกสักพักนึงเลยเพราะเดี๋ยวต้องรอเรื่องกูก่อน
ก็ใช่ค่ะต้องรอเรื่องมึงค่ะ
มาทูช็อต
วันนี้ ร้องไห้แล้วอะ อยากเติมน้ำ มันเกี่ยวกันตรงไหนครับเนี่ย
ไปเป็นเพื่อนกูหน่อยนะ
อืม แล้วก็อย่าทำตัวให้ผมคอยเป็นห่วงด้วย เข้าใจไหมครับ รับทราบครับ
เราได้กันเบาๆนะครับไปกับตากับช่อง พักผ่อนนอน
ค่ะวันนี้เลิกกองนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ
พอจบเพลงก็เรียกวายวายเมื่อเมื่ออยู่เลยเดิน
เหมือนว่าเหมือนถามไปแล้วรอบนึงแต่ไม่ได้ตอบนะเหม่ออะ
เดิน วางกีตาร์แล้วเดินลงมานั่งข้างๆแล้วก็ลูบหัว
เหม่ออะไร
ไม่ชอบวาย แค่นี้จำได้ไหม
พี่บาสอยู่พูดก่อนหรือเปล่านะ
ช่วงเวลาทุกนาทีก็มีความหมายทำให้โลกใบเดิมดีกว่าเดิม เธอเติมเต็มเธอเติมเต็มให้ชีวิตของทุกอย่างก่อนที่เป็น
ไป
เธอทำให้ในวันนี้ perfect.